สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอ Isuzu Dmax 3.0 Hilander นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ รถมือเดียวนะครับ 4 ประตูนะครับ ก็ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ ก็ออกห้างเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไม่เคยชนสีเดิมสวยเงานะครับ พร้อมแครี่บอยด้วย ก็เครื่องยนต์ แน่นนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มยางใหม่นะครับ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ระบบครบทุกอย่างนะครับ ทุกระบบ ราคาถูกกว่าคุณภาพแน่นอนนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปดูรถได้ที่บางแค กรุงเทพกันเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจคันนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ช่วยกันซื้อขายรถนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ